ถ้าขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งก็แปลว่ายังเข้าไม่ถึงพระโสดาบันนี่เรื่องจริงนะ การจะเข้าถึงพระโสดาบันคือมีอารมณ์นอบน้อม ต่อพระรัตนตรัยโดยอัตโนมัติหรือไตรสรณคม เอาเข้ามาครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเอมี่สวัสดีนะ สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีนะ ท่านทั้งหลายเจ้าทั้งหลายนะ อย่าลืมล่ะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ รายการในรอบนี้เราก็มากันแล้วเหมือนเดิมนะมีทั้งบ้านแดง นะ คลิปนี้จะไปโหลดทิ้งไว้ในบ้านแดงนะ บ้านแดงช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์รายการคนมีองค์ รายการดูดวงโดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะก็มาแล้วเหมือนเดิม เดี๋ยวสักพักอาจารย์โอก็จะมาหลังจากผมออกไปแล้วนะ อาจารย์โอจะมาประมาณสักบ่ายสี่แล้วมั้งนะบ่ายสี่ว่างๆหน่อย นะเอาเข้ามากันได้แล้วเจ้าทั้งหลาย นะเราจะเริ่มการดูดวงกันแล้วนะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะยุคนี้เขาเรียกว่ายุคมหาภัยพิบัติเศรษฐกิจถึงได้แนะนำให้สวดมนต์กันไง สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวราทโยเวเรโคนายังเวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวไรทิโยพุทธสังมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรคนบอกว่าสวดมนต์ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์ เพียงแต่ว่าสำหรับคนที่จิตใจมันยังซามอยู่มันไม่มีประโยชน์นะแต่สำหรับคนสวัสดีพี่สุว่าไงพี่สุ เป็นไงมั่งพี่สุวันนี้ พี่สุเป็นไงมั่งไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ นะ สวัสดีทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วกดแชร์กันออกไปด้วยคนละ 9,999 แชร์จัดของขวัญเข้ามาถ้าจะถามดูดวงนะการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทางการศึกษา อย่างที่เล่าอ่ะนะไอช่องใหญ่นะที่มีคนติดตามเป็น 5-6 พันคนนี่คนเข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาแล้วก็หายเป็นอย่างนั้นกันนะเนาะและไอคนมา 4,000 คนนี่กลับเหนียวแน่นกว่า เนอะ นะจิตใจคนไม่เหมือนกันว่าตามจริง นะสวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกท่าน ก็อย่างที่เล่าอะว่ายุคนี้เขาเรียกยุคมหาภัยพิบัติใหญ่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ1 2เกี่ยวกับระบบการเงินการทองโลกนี่ทำจะยึดเอากาซาอีกนะ อะไรนะ จะยึดเอาประเทศปาเลสไตน์นะจะยึดกาซา